มาถึงเรื่องที่คนอยากรู้และผมเองก็อยากรู้ด้วยครับคุณไอซ์ครับก็คือเรื่องของตัวออมสิน
อะไรครับ อ๋อ
นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าหนึ่งเลยคือโน้ตก่อนคือยังไม่ได้
<laughs> ฮะ
Official
ครับ
นะครับแต่ว่าเราเริ่มเห็นฝั่งของ MTC ออกมาพูดละสวัสด์ออกมาพูดละซึ่งสวัสด์เนี่ยยังไม่ได้ปฏิเสธนะฮะนี่ผมดึงจาก headline ข่าวนะไม่ใช่ผมพูดเองนะครับแต่ MTC เนี่ยเหมือนปฏิเสธไปละ
อ่าครับ
นะครับอ่ะไอซ์แตะประเด็นนี้นิดนึงครับ
โอเค ครับก็จริงๆออมสินเนี่ยตอนนี้อยู่ช่วงหาพันธมิตรแล้วก็สัปดาห์ที่แล้วก็ตอนแรกก็หวังว่าเอ๊ะนึกว่าจะเปิดเผยรายชื่อมาก็บอกยังโฮไว้ก่อนขอเจรจาก่อนอีกสัก
ครับ อ่า อ่า
1-2 เดือน
อ่า
นะครับดังนั้นก็ลุ้นกันว่าเดี๋ยวพฤศจิกาธันวาเนี่ย
ครับ
ก็อาจจะมีข่าวออกมาว่าสรุปเขาจะ
อืม
partner กับใคร
ครับ
นะครับแต่ว่าจริงๆก็เป็นไปตามคาดคือผมคิดว่ารายใหญ่ไม่น่าจะอยาก
อืม
JV ด้วยเพราะว่า1คือสาขาเขามี
อืม
4,500 สาขาเนี่ย
ครับ
มัน cover อยู่แล้ว
คนละนะ เออ
มันคือออมสินมีอยู่ 1,100 สาขา
อืม
นะครับซึ่งออมสินเนี่ยต้องย้อนกลับไปก่อนว่าเขาชูจุดขาย1คือสาขาเยอะ
อืม
แล้วก็มีต้นทุนเงินทุนที่ถูก
อืม
ซึ่งรายใหญ่มันมีทั้ง2อย่างอยู่แล้ว
อืม
ดังนั้นก็ไม่จริงๆในมุมผมก็เชื่อว่ามันก็ไม่ได้มีความจำเป็นหรอกว่าจะต้องไปจับมือกับออมสินถึงจะโตได้
ครับ อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยโฟกัสเนี่ยก็จะมุ่งไปที่รายกลาง
ครับ
ที่1คือออมสินเขาขาดคือความชำนาญ
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยรายกลางเนี่ยที่มีความชำนาญในการทำธุรกิจปล่อยสินเชื่อเก็บหนี้หรืออะไรพวกนี้
อืม
ที่เป็นรากหญ้าหน่อยหรือว่าทำจำนำทะเบียนมาบ้าง
ครับ
เนี่ยตรงนี้น่าจะเป็นกลุ่มที่ ถ้าจับมือกันน่าจะได้ประโยชน์ทั้งคู่
อืม
นะครับเพราะว่าออมสินเองก็ได้ expertise ตรงนี้ไป
อืม
ในขณะที่เขาเองก็มี access กับตัวสาขาของออมสินที่เยอะ
ครับ
นะครับแล้วก็ได้แหล่งเงินทุนที่ต่ำเพราะว่าจะไม่เหมือนสวัสดิ์
อืม
MTC ที่เขามีออกบอนด์มีอะไรอย่างนี้อยู่แล้วจริงๆมันก็ได้ถูกอยู่แล้วอาจจะถูกไม่เท่าออมสินแต่
อืม ครับ อืม
ก็ไม่ได้มี benefit เพิ่มขนาดนั้นนะครับ
ครับ คือผมแนะอย่างนี้แล้วกัน <coughs> สิ่งที่เราต้องดูต่อเลยเนี่ยคือผมอันนี้คือผมบอกก่อนนะมันเป็นเหมือน game theory นะเป็น case scenario ที่เราประเมินเลยนะคือสมมุติ เป็นออกเป็นเคสแรกก็คือหนึ่งเลยเนี่ย ไม่ใช่ทั้ง MTC และไม่ใช่ทั้งสวัสดิ์
อืม
นะครับ
ครับ
สิ่งที่เราต้องไปตามต่อเลยคือจับกับใคร นะครับและเราไปดูว่า
อืม
market share ของคนนั้นเนี่ยนะครับเทียบกับ MTC กับสวัสดิ์เป็นยังไง
ครับ
สมมุตินะครับว่ามีอยู่5เจ้า
อืม
นะครับ2เจ้านี้ listed อีก 3เจ้าไม่ได้
ครับ
list สมมุติออมสินไปจับมือกับเบอร์ 5นะครับอันนี้คุณสามารถเข้าไปที่กรมการค้าธุรกิจแล้วดูได้เลยนะว่า
อืม
market share ของแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงแต่ MTC สวัสดิ์เนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วว่า loan growth เขาเท่าไหร่ครับ 60,000 80,000 loan ทุกที
ฮะ โลน
ในการปล่อยเนี่ยนะครับคุณไปดูว่าเบอร์3เบอร์4เบอร์5รวมถึงอาจจะเป็นเบอร์เอางี้ก่อนเบอร์3ถึงเบอร์10อ่ะ ผมว่าออมสินคงไม่ไปจับมือกับเบอร์20อ่ะ
อืม ครับ
มันก็คงจะต้องแบบเป็น big name นิดนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณลองไปดูว่าเบอร์3ถึงเบอร์10อ่ะคือใครแล้วมันอยู่ในนี้แหละนะครับซึ่งถ้าเป็นเบอร์3กับเบอร์10สิ่งที่สำคัญกว่าคือคุณไปดูว่าไอ้เจ้านั้น
ฮะ
market size เป็นเท่าไหร่ นะครับซึ่งถ้าคุณลองไปดูแล้วถ้า MTC กับสวัสดิ์เนี่ยรวมกันเนี่ยเขาเกินครึ่งหนึ่งเนี่ย
อืม
ผมเชื่อว่าเรื่องนี้ไม่น่ากลัวมาก
ครับ
และ MTC กับสวัสดิ์ควรขึ้น
อืมเพราะก่อนหน้านี้กังวล
นะพูดอย่างนี้ก่อน กังวลแล้วหุ้นแบบเฮ้ยกังวลเฮ้ยถ้าจับมือกับ MTC แล้วสวัสด์จะเป็นยังไงวะถ้าจับมือกับสวัสด์แล้ว
เออ
MTC จะเป็นยังไง
เออ
ไอ้ถ้าอย่างเงี้ยอันเนี้ยเคสอย่างเงี้ยมันจะไปคล้ายๆกับไปเหมือนเนี่ย
ครับ
ICT อ่ะคือแจกเบอร์1เบอร์3ใหญ่เท่ากันหมดแล้วแข่งกันอย่างเงี้ยอันเนี้ยจบเลยเพราะ
อ๋อ ฮะ
MTC สวัสด์ก็ต้องบอกว่าไล่เลี่ยกันแล้วถ้าออมสินมาแล้วจะจับมือกับสมมุติเป็นเบอร์3แล้วใหญ่ไล่เลี่ยกันอีกอ่ะเกมนี้ผมบอกเลยนะเลิกเล่นทั้งกลุ่มเลย
ครับ อืม
ซะ3เจ้าแล้วใหญ่กันทั้งคู่ชนกัน
โอเคเพราะมันจะทำ price war กันจบ
ถูกแต่ถ้ามันไม่ใช่ทั้ง MTC และมันไม่ใช่สวัสด์และเบอร์ที่ไปจับมือเนี่ยเป็นเบอร์ที่แบบเบอร์รองๆเล็กลงมาแล้ว market share แบบน้อยมากเมื่อเทียบกับ pie chart ที่ MTC สวัสด์แล้วบวกกันเกินครึ่งถ้าอย่างเงี้ย
อืม
MTC สวัสด์ควรขึ้น
อืมนะครับ
นะครับควรขึ้น
อ่า
อ่ะแล้วก็ต้องบอกว่าต่อจากนี้คือต้องมานั่งดูอย่างที่เมื่อกี้บอกไป LTV เขาก็บอกมาแล้วว่าเขาจะประมาณไหน
ครับ
loan size เขาก็บอกมาแล้วเขาเล่นเท่าไหร่ครับ 20,000 แล้วเดี๋ยวคุณก็ไปดูว่าแล้ว
อืม
loan ของไอ้เบอร์3ถึงเบอร์10เนี่ย loan เป็นเท่าไหร่
อืม
แล้วดอกเบี้ยเนี่ยเห็นบอกว่าต่ำกว่า
ต่ำ18
1.5 หมายถึงว่า
ก็
2%
จริงๆ MTC ตอนนี้เฉลี่ยปล่อยอยู่19 20 แล้วจะปล่อย18ก็ไม่ได้ต่างจริง
ก็ 2% เนี่ย มันก็ดูไม่ได้เยอะมาก
จริงๆในมุมลูกหนี้อ่ะถ้าไปกู้นี่ไม่รู้สึกหรอก เพราะว่าผ่อนเดือนละ750กับ755อย่าง
ถูก
เงี้ยมันต่างกันนิดเดียวนะครับ
ใช่คือผมก็เลยบอกว่าคือพอดีผมวันนี้ผมบอกก่อนนะว่าผมไม่ได้มาจะเชียร์ซื้อหุ้นตัวไหนนะแต่ว่าผมเห็นคอมเมนต์ถามเข้ามาเยอะ3วันที่ผ่านมาผมก็เลยไอซ์เราลองชวนนักลงทุนคุยประเด็นนี้แต่ว่าผมก็ต้องบอกว่าออมสินเนี่ยคือเขาเหมือนพยายามที่จะขอเวลาอีกสัก1
ครับ ครับ
ถึง 2 เดือนในการแถลง
ครับ ครับ
นะครับซึ่งผมต้องบอกว่าไอ้ระหว่างการแถลงตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีเรื่องของงบซึ่ง MTC ผมว่างบมันน่าจะดีด้วยนะมันน่าจะเฉียด
เออเราใช่ผมคิดว่าน่าจะ
all time high อ่ะ
all time high ได้
นะครับรวมถึงเรื่องนี้มัน overhang 2ตัวนี้มาเยอะแล้วผมเห็นตัวอื่นๆเนี่ยไอ้กลุ่ม
ครับ
finance กลุ่มแบงก์มันเริ่มทยอยขึ้นมาไง
อืม
ผมก็เลยเอาวันนี้มาชวนให้กับนักลงทุนอัปเดตให้ฟังกันว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงแล้วก็เปิดเคสให้ดูว่าถ้าออกเป็นเคสแรกนะครับไม่ใช่ทั้ง
อืม
MTC ไม่ใช่ทั้งสวัสด์แล้วไปจับมือกับเบอร์3ถึงเบอร์10ซึ่งถ้าเป็นเบอร์เล็กๆแล้ว market share น้อยนะครับก็ผมเชื่อว่าความกังวลตรงนี้ไม่ได้กระทบเยอะ
อืม
แต่ถ้ามันมาจับมือกับ MTC และสวัสด์ผมก็บอกว่าเกมนี้จบไปก่อน
อืมจริงๆต้องดูกลุ่มลูกค้าเป้าหมายด้วยนะว่าเพราะว่าคนที่จะไปเพราะว่าสมมุติเราทำธุรกิจจำนำทะเบียนอยู่แล้วโอเคเราไม่ใช่รายใหญ่
นะครับหุ้นก็ลง ถูก มันมีหลายอย่าง ถูก
แต่ว่าถ้าเราไปจับมือกับออมสินแล้วเขามากินลูกค้าเดิมของเราอย่างเงี้ย
ถูกต้อง
จริงๆผมเชื่อว่าหลายๆบริษัทก็น่าจะไม่อยากไปจับมือด้วย
ใช่ครับ
นะครับดังนั้นตรงเนี้ยผมคิดว่าก่อนแผนจะมามันจะต้องมี clear cut กันแล้วบางอย่างว่า
ถูก
ลูกค้าที่ออมสินจะไปกับลูกค้าที่ธุรกิจเดิมของเจ้าที่เป็น partner เนี่ย
ใช่
มันเป็นใครถ้ามันซ้อนทับกันเนี่ยผมว่าผลประโยชน์มันตรงเนี้ย มันจะไปกันยาก
คือต้องบอกว่าหนึ่งเลยคือผมเชื่อว่ารัฐบาลน่ะเขาคงไม่ได้มีเจตนาอยากจะลงมาแข่งกับเอกชนจริงๆหรอกแต่แค่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะเป้าหมายของรัฐบาลซึ่งมันเป็นรัฐบาลทุกยุคอ่ะคือต้องการที่จะทำให้
อืม
ตลาดเนี่ยมันมีเสถียรภาพมากขึ้นในอุตสาหกรรมและที่สำคัญคือประชาชนน่ะสามารถเข้าถึงในสิ่งที่ได้อาจจะดีคือเรียกว่าคือทุกคนน่ะไม่ว่าจะเป็นเอกชนรัฐบาลน่ะจุดมุ่งหมายคือให้เอกชนให้ถึงประชาชนคนไทยเนี่ยเข้าถึงในสิ่งที่ดีที่สุดได้อะเมื่อเทียบกับ 1หน่วยความเสี่ยงของเขาอะไรอย่างเงี้ยนี่คือผมว่านี่คือจุดมุ่งหมายลึกเพราะถ้าเรามองอย่างนี้เรามองออกมาเนี่ยผมก็ไม่เห็นความจำเป็นว่าจะต้องมาแข่งกันแล้วจะต้องไปแบบไปกดทั้ง
ครับ อืม ครับ
MEC และสวัสดิ์ให้มันแบบ ล้มหายตายจากไปอ่ะผมเชื่อว่าเขาจะลงมาเล่น
อืมครับ
segment ที่แบบอาจจะไม่ได้ตีกันโดยตรง
อืมครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเอาง่ายๆแค่นี้เลยนะผมว่า2ตัวนี้มันผ่อนคลายแล้วเผลอๆเดี๋ยวมันค่อยๆขึ้นได้ละ
ฮะ ครับ
นะแต่ว่าทั้งหมดนี้เป็น case scenario ซึ่งเราไม่ได้มีบทสรุปนะว่าสรุปแล้วจะเป็นยังไงนะครับก็อันนี้เปิดภาพแล้วก็วิเคราะห์ให้ดูก่อนว่ามันเป็นแบบนี้
อืม